이해하고 싶어, 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 켰어. 꿈에서나 봤던 우주 비행하고 싶어. 멀미약을
สวัสดีค่ะว่านนะคะ ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันชิลๆแต่เป็นวันชิลๆที่เราสร้างเอง <laughs> เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ก็คือลางาน พี่ก็คือลางานมาเที่ยวเป็นเพื่อนนะคะ ก็คือลางานเพื่อมา chill out relax กันนะคะ ทุกคน วันนี้ว่านก็เลยจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มากันแถวทองหล่อพร้อมพงษ์ย่านนี้นะคะ ทุกคนร้านแรกที่เราจะไปนะคะ ทุกคนไม่มีที่จอดรถนะคะ ตอนนี้เราก็เลยกำลังจะไปหาที่จอดรถกัน ซึ่งตอนแรกอะว่าจะไปจอดที่เอ็มคอเทียนะคะ แต่ว่าเหมือนเจอวิลล่าแถวๆในซอยนะคะ เอ่อร้านแรกเนี่ยจะอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบสามนะคะ ทุกคนก็ใครที่ไม่เอารถมาก็มาลง บี ที เอส อ่าพร้อมพงษ์ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากำลังเดินทางกัน ไปเจอกันที่ร้าน
Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away.
สตรอเบอรี่น่ากินมากเลยทุกคน อยู่หน้าร้านเลยนะคะ ก็คือตอนเนี้ยไม่มีคน แต่ว่าความเป็นจริงแล้วอะเรารอคิวแบบนานมากเลยอันนี้เราสั่งเป็นเอ่อสตรอเบอรี่พายนะคะนี่แล้วก็เป็นนูเทลล่าอัลมอนด์คนคือแบบน่ากินมาก มาชิมกันทุกคน อ่าคำใหญ่มาก ไม่ห่วงสวย ใหญ่เกินไปวะอันนี้อร่อยทุกคนนูเทลล่าอัลมอนด์เยี่ยม
I'm falling in love. I'm going in love. I'm falling in love.
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไป ไปที่รถนะคะ เพื่อที่เราจะไปต่ออีกร้าน แต่ว่าเดี๋ยวขอไปเดินช้อปปิ้งในเอ็มคอเทียแก้ร้อน ก็คือแสงแดดกับเสื้อที่ใส่contrast กันสุดๆเลยอะความแบบปารีสตอนนี้เป็นเวลากี่โมงนะคะ เออ
บ่ายสองครึ่งค่ะ
บ่ายสองครึ่งพอดีนะคะทุกคนเราก็กำลังจะไปที่ร้านที่สองนะคะ หลังจากที่เมื่อกี้ไปตากแอร์เอ็มคอเทียมาเพราะว่าร้อนมากร้านแรกคือแดดแบบพระอาทิตย์รักพระอาทิตย์หลง ตอนนี้ก็คือร้านถัดไปอยู่ที่สุขุมวิทสามสิบหกนะคะ เมื่อกี้สุขุมวิทสามสิบสามซึ่งก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. When the rainbow's over you kiss, no one needs to know. It's like a dream I've dreamed Peter Pan for you.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ น่ารักมาก คือเราสั่งคาวปนหวานเลยนะทุกคน อันนี้จะเป็นพิซซ่านะคะ แล้วก็จะมี fresh fruit tart แล้วก็อันนี้เป็นครัวซองเอ่อช็อกโกแลตกับ nut นะคะทุกคน แล้วเครื่องดื่ม เลิศน่ารัก อุ๊ย
หลอด จากตาลอ้อยปะ
อ๋อเหรอ หวานไหม
ดูดแล้วหวาน ยังไงอะ เปรี้ยวอ่ะ ตื่น โอ้โห
อันนี้มันคือ organic grapefruit soda นะคะทุกคน Cheers Cheers
Ice cream cones, candy bars, no one else compares with you. Oh my, oh oh. La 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 light, bright moonlight, only one that I take from starlight. Night, singing far into night, and it's gonna be a sleepless night. Light, bright moonlight, silent night, you say, you say goodnight.
น้ำอันนี้เปรี้ยวมากเลยทุกคน อันนี้อะไรนะ organic grapefruit soda คือเปรี้ยวเหมือนแบบมะนาว <laughs> มะนาวแบบตะโกนอะแต่ว่าสดชื่นนะแต่เปรี้ยว
One day we'll zap away bell sounds to kiss a girl. It's like a dream I've dreamed Peter Pan for you, for you. Oh.
ก็คือเมื่อกี้ลืมปิดคลิปที่คาเฟ่นะคะ ตอนนี้ มานั่งอยู่เมเจอร์รัชโย แล้วก็จบที่ปลาหมึกย่างนะคะทุกคน แต่สภาพมันไม่น่ารักเท่าไหร่อะไรก็เลยไม่ถ่าย ก็ วันนี้ประมาณนี้นะคะ เป็นคาเฟ่ vlog นะคะสองร้านเป็นอะไรที่แบบจุก คนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่สองร้านก็คือแบบเอียนของหวานแล้ว oh my god แต่ว่าแบบร้านดีมากทั้งคู่นะคะ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย